เอาทำไมไม่เหยียบ ให้น้องเข็นนะ
น้องเขียน ทำไมน้องไม่เขียนแน่น
เอาก็น้องมีพลังแค่นี้ เข็นได้แค่นี้ก็ดีแล้ว หนูก็เหยียบช่วยด้วย หนูก็เหยียบแล้วก็ปล่อย เหยียบแล้วก็ปล่อย ให้รถมันวิ่งน้องจะได้ไม่ต้องออกแรงเยอะ มันหนักนะ หนูก็สิบสามกิโล น้องยิมสิบกิโลเอง จ๊ะเอ๋ อย่ามาชนฉันนะ โอ้ยชนฉันทำไม ชนฉันทำไม อะไรอะไรบาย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 ขี้มูกเนี่ย ขี้มูก เหยียบด้วยลูก แบตหมดเหรอ รถวิ่งได้ไหม บาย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 ยิม บายบายครับ